สาหร่ายทะเล กระตุ้นการแตกยอด ใช้แล้วดีอย่างไร ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับสภาวะนะครับอากาศนะครับ มีฝนตกลงมาบ้างแล้วนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนมากแล้วนะครับ ต้นทุเรียนก็ได้น้ำฝนแล้วนะครับ เป็นสภาวะเหมาะสมแล้วนะครับ ต้นทุเรียนเขาก็จะเริ่มมีการแตกยอดออกมานะครับ ซึ่งในแปลงของผมนะครับ ผมจะใช้ตัวเจ้าสาหร่ายทะเลนะครับ ช่วยในการกระตุ้นการแตกยอดนะครับ กระตุ้นการแตกแขนงกระตุ้นการแตกตาข้างนะครับ เพื่อให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับ การแตกยอดค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ยืดยอดได้ยาวนะครับ ใบก็ขยายได้ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วไอ้เจ้าตัวสาหร่ายทะเลเนี่ยมันมี ข้อดียังไงนะครับ มันมีประโยชน์ยังไง แล้วก็มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็เข้ามาดูก่อนนะครับ ผลงานของเจ้าสาหร่ายทะเลนะครับ ดูเห็นไหมนี่ เห็นไหมนะครับแขนงข้างนะครับแตกออกมาได้ค่อนข้างได้เยอะนะครับ นี่นะครับ ยอดนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แตกออกมาได้ดีนะ ดูปลายยอดก็ค่อนข้างที่จะอวบนะครับ ก็ เจ้าตัวสาหร่ายทะเลนะครับ เจ้าตัวสาหร่ายทะเลตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็ผมเอามาจำหน่ายด้วยนะ ตัวนี้คือผมทดลองใช้แล้วมันเห็นผลดีนะครับ แล้วผมก็เลยเอามาจำหน่ายด้วยนะ ตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วนะครับที่ท่านอาจจะได้ยินเขาพูดกันมาว่าฮอร์โมนนะครับฮอร์โมน ฉีดให้กับทุเรียนนะครับ เจ้าตัวสาหร่ายทะเลนี้ก็เป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ ซึ่งมันก็จะช่วยนะครับในการกระตุ้นนะครับการแตกยอดนะครับสำหรับฮอร์โมนที่ กระตุ้นการแตกยอดนะครับ ก็จะเป็นตัวฮอร์โมนไซโตไคนินนะตัวนี้นะครับจะเป็นกระตุ้นการแบ่งเซลล์นะครับ กระตุ้นการแตกตาข้างการแตกยอดนะครับ และก็ยังมีนะครับฮอร์โมนออกซินด้วยนะ เจ้าตัวออกซินนะครับก็คือจะเป็นตัวช่วยในการขยายเซลล์นะครับ เพิ่มขนาดใบนะครับ ลดการหลุดร่วงของใบนะครับ แล้วก็จะมีทั้ง วิตามินมีแร่ธาตุอื่นๆด้วยนะครับ แล้วเจ้าตัวสาหร่ายทะเลที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันดียังไงนะครับ ก็คือเขาจะมีส่วนประกอบ อย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นเมทาอีนนะครับ ซึ่งจะเป็น ทำหน้าที่สังเคราะห์นะครับ และก็คงสภาพโคลอโรฟิลนะครับ ส่งเสริมการใช้ธาตุโพแทสเซียมนะครับทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยขยายเซลล์ได้ดีนั่นเองนะ แล้วก็จะมีเมนิทอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวลดความเครียดนะครับของพืชนะครับในสภาวะที่ไม่เหมาะสมนะครับ คือเขาจะช่วยได้นะครับ คือจากประสบการณ์ของผมที่ผมใช้เจ้าตัวสาหร่ายทะเลมานะ อย่าง ถ้าท่านติดตามผมอยู่นะครับ ก็จะทราบนะครับ ในช่วงสภาวะอากาศร้อนจัดนะครับ หรือหนาวจัดก็ตามนะครับ ต้นทุเรียนผมเนี่ยมันเขาไม่ได้ทิ้งใบนะใบเก่าเขาไม่ร่วงนะครับ มันเป็นผลมาจากการใช้สาหร่ายทะเลด้วยนะครับ ก็คือช่วยปรับสภาพ สภาวะในช่วงวิกฤตนั่นเองนะครับ ปรับให้เขาสู้กับสภาวะวิกฤตได้นะครับ อย่างเช่นร้อนจัดหนาวจัดนะครับ ซึ่งถ้าเป็นโซนภาคอีสานโซนภาคเหนือที่อุณหภูมิค่อนข้างหนาวจัดเนี่ยผมแนะนำให้ใช้นะครับ ตัวนี้เลยนะ สาหร่ายทะเลนะครับ แล้วก็จาก ที่บอกนะครับจากประสบการณ์ผมนะครับ ผมใช้นะครับ ต้นทุเรียนของผมเนี่ยก็จะไม่มีการ ใบร่วงเลยนะในช่วงอากาศหนาวจัดนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวสาหร่ายทะเลนะครับ ท่านก็เห็นนะครับ ผมก็จะใช้อยู่นะ ถ้า ท่านนะครับ อยากจะประหยัดนะอยากจะประหยัดนะครับ ให้ท่านเน้นใช้นะครับ มีอยู่ 3 ช่วงนะครับ ช่วงแรกนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงใบแก่ทั้งหมดนะ ก็คือเราจะฉีดสาหร่ายทะเลนะครับ เพื่อ ให้เจ้าตัวฮอร์โมนไซโตไคนินฮอร์โมนออกซินเนี่ยไปกระตุ้นให้เขาแตกยอดได้เร็วนะครับ อย่างที่ผมเคยอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าหลังจากที่ต้นทุเรียนของเขาเนี่ยเป็นใบแก่หมดทั้งต้นแล้วเนี่ยเขาจะมีระยะพักตัวอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนั้นนะครับเราสามารถฉีดเจ้าตัวสาหร่ายทะเลเข้าไปกระตุ้นให้เขาเริ่มมีการแตกยอดขึ้นมาได้นะอันนั้นช่วงแรกนะครับ ช่วงที่2นะครับคือช่วงที่เขาเริ่มแตกยอดออกมาแล้วนะครับเขาเริ่มตั้งปลีออกมาเล็กๆแล้วนะครับ เราต้องการให้เขาแบ่งเซลล์ให้เขาขยายเซลล์ได้ยาวนะครับ ให้การยืดยอดของเขายาว การยืดยอดการยืดกิ่งของเขายาวนะครับ เราก็ใช้ตัวสาหร่ายทะเลเนี่ยฉีดพ่นส่งเสริมให้เขายืดได้เยอะได้ยาวขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับก็เป็นช่วงที่วิกฤตนะครับ ในช่วงวิกฤตนะอย่างเช่นพวกร้อนจัดนะครับ หนาวจัดนั่นเองนะ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ คือเขาจะช่วยลดสภาวะความเครียดของต้นทุเรียนนั่นเองนะครับ เมื่อต้นทุเรียนเขาเครียดเยอะนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะทิ้งใบนะ หลายๆ ท่านก็เคยประสบมานะครับ เรื่องปัญหาการทิ้งใบในช่วงสภาวะวิกฤตนะ ก็แนะนำนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยลองใช้นะครับ ก็ทดลองเอาเจ้าตัวสาหร่ายทะเลนี้ไปลองใช้ดูนะครับ ส่วนในตัวของผมเองนั้นนะครับ ผมจะใช้เป็นประจำนะครับ ก็คืออย่างน้อยเลยเดือนละ1ครั้ง ผมจะฉีดให้กับเขานะครับ แต่ถ้าเป็นในช่วงที่เขาเริ่มแตกใบอ่อนเขาเริ่มแตกใบเนี่ย ผมก็จะเข้ามาฉีดให้มันบ่อยขึ้นนะครับ อย่างถ้าเป็นช่วงแตกใบอ่อน ช่วง เริ่มแตกใบนะครับ ช่วงที่เขาเริ่มที่จะยืดนะครับ ยืดยอดนะครับ หรือช่วงที่สภาวะวิกฤตเนี่ยผมจะเข้ามาฉีด 7-10 วันครั้งเลยนะ เจ้าตัวสาหร่ายนะครับทะเลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในแปลงผมนะผมก็จะใช้ร่วมกับเจ้าตัวแร่ธาตุรวมด้วย แล้วก็เจ้าตัวยาบ้าพืชด้วยนะ ที่ผมมีจำหน่ายอยู่นะครับ แล้วก็สารจับใบด้วยนะนี่นะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เขาก็จะมี การแตกยอดก่อนต้นนั้นประมาณ1สัปดาห์นะครับนี่ซึ่งผมก็ได้ทำการฉีดพ่นเจ้าตัวสาหร่ายทะเลไปแล้วเห็นไหมครับการยืดยอดมันก็จะยืดได้ยาวเห็นไหมนี่ยืดได้ยาวครับแล้วก็จำนวนใบมันก็จะเพิ่มได้เยอะครับ1 2 3 4 5 ใบนะนี่เห็นไหมครับมันก็เป็น ผลมาจากการใช้เจ้าตัวสาหร่ายทะเลนะครับส่วนใบนะครับใบเริ่มกลางที่เขียวสวยเนี่ยไม่มีอาการขาดธาตุอาหารเนี่ย เป็นเพราะผมใช้ร่วมกับเจ้าตัวแร่ธาตุรวมนะแล้วก็เห็นไหมครับลักษณะใบเขาก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นได้ครับก็คือตัวนี้ผมก็จะใช้เจ้าตัวยาบ้าพืชด้วยนะช่วยในการ สังเคราะห์แสงนะครับสะสมอาหารนั่นเองนะนี่นะครับยืดยอดนะครับเห็นไหมกิ่งเริ่มยืดออกมาได้ยาวนะครับกิ่งเริ่มยืดออกมาได้ยาวแล้วนะครับนี้นะครับเห็นไหมนี่ ใบที่ช่วงอากาศร้อนจัดของผมเห็นไหมครับแต่ก็ยังทำงานได้นะเขายังไม่ทิ้งใบนะครับเห็นไหมถึงใบเขาจะเล็กนะครับใบเขาจะบางนะครับ แต่เขาก็ยังเขียวปกติอยู่นั่นเองนะอันนี้นะครับเป็นเพราะ การให้อาหารที่ครบถ้วนนะครับทั้งทางดินและทางใบนะมันจะช่วยส่งเสริมต้นทุเรียนของเราให้มีการเจริญเติบโตที่ดีนั่นเองนะครับนี่ลักษณะใบนะครับเห็นไหมใบดาบก็จะยาวนี่ครับ นี่นะครับ นี่ก็มีการเสียหายจากแมลงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่เขากำลังเริ่มแตกยอดนะครับอย่างที่บอกนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วในแปลงผมก็ จะอยู่ในช่วงการแตกยอดนะอย่างนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับช่วงต้นเดือนผมก็จะใส่ปุ๋ยสูตร เคมีนะครับใส่ปุ๋ยเคมีสูตรตัวหน้าสูงไปแล้วนะเขาก็จะช่วยด้วยนะครับแล้วเราก็จะเสริมทางใบช่วยไปด้วยนะนี่นะครับ เห็นไหมการแตกยอดนี่นะครับ ดูนะครับ นี่แขนงแตกแขนงได้ดีนะครับดูยอดแตกได้ยาวนะครับจำนวนใบก็ได้เยอะนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยนะการปลูกทุเรียนนะครับไม่ใช่ว่าใส่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับแล้วต้นเขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับอันนั้นถ้า ท่านใดทำอย่างนั้นอยู่แล้วต้นท่านสวยเนี่ยถือว่าท่านโชคดีนะครับแต่ของผมไม่ได้โชคดีแบบนั้นนะผมใช้ทั้งทางดินนะครับปุ๋ยทางดินก็ใส่นะครับปุ๋ยทางใบก็ฉีดนะครับ ยาฆ่าเพลี้ยยาฆ่าแมลงนะครับยาฆ่าเชื้อรานะครับต้องจัดการนะครับ การจัดการนะครับการปรับปรุงดินก็สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกส่วนมันมีส่วนสำคัญหมดนะครับ กับการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะคือเราต้องการผลผลิตของเขานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องพยายามนะครับ ประคองนะครับพยายามทำให้เขาเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ผมนำมาใช้นะครับก็ เห็นผลชัดเจนนะครับเพราะผมใช้แล้วนะครับเจ้าตัวสาหร่ายทะเลนะครับแล้วก็จาก ที่ลูกค้าหลายๆท่านซื้อแล้วก็สั่งซื้อไปแล้วก็เอาไปใช้เนี่ยเขาก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับบางท่านเนี่ยก็เห็นผลชัดเจนนะครับจากต้นที่แตกยอดสั้นๆได้ใบน้อยๆนะครับเมื่อใช้สาหร่ายทะเลเข้าไปเนี่ยเขาจะแตกยอดได้เยอะนั่นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับอาการของต้นทุเรียนของท่านนะอย่างที่บอกนะครับความจำเป็นนะครับก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับถ้าท่านต้องการให้ต้นทุเรียนของท่านเจริญเติบโตได้ดีนะครับส่งเสริมการแตกยอดนะครับท่านก็ควรที่จะใช้นะแต่ถ้าต้นทุเรียนของท่าน ปกติสวยงามปกติอยู่นะครับท่านก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ การใช้อาหารเสริมทางใบนะครับก็คือแนะนำให้ใช้สารจับใบที่มีคุณภาพที่ดีด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับการรักษาใบหรือการป้อนอาหารทางใบเนี่ย ตัวนำพานะครับนำพาธาตุอาหารนำพาต่างๆนะครับแร่ธาตุฮอร์โมนวิตามินต่างๆไปให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยก็ เป็นสารจับใบนะครับมีส่วนช่วยนะครับ สนใจนะครับสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับสำหรับเจ้าตัวสาหร่ายทะเลหรือชุดอาหารเสริมทางใบอย่างอื่นนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทั้งในเพจ Facebook นะครับปลูกทุเรียนอีสานดินร่วนปนทรายนะครับหรือไลน์ก็ได้นะครับหรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์ 0972419833 นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ